Isn't just pursuit of revolution.
Rebel Moon ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดจากแซ็ก สไนเดอร์ผู้กำกับฝีมือดีลายเซ็นชัดที่ทำให้ทั้งโลกรู้จักกับ 300 และเป็นผู้สร้างจักรวาล DC อันมืดมน จนกลายเป็นวลีติดปากว่า Dark อย่างกับ DC มีเทคนิคการนำเสนอแอคชั่นแบบ slow motion การมาของ Rebel Moon จะเป็นผลงานชิ้นสำคัญ ที่จะเปิดแฟรนไชส์ภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟอวกาศเรื่องใหม่บนจอ Netflix เพราะนี่คือภาคแรกที่ใช้ชื่อว่าบุตรแห่งเปลวไฟ แต่ผมกลับไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ เพราะอะไรมาฟังเหตุผลกันครับ เป็นเหตุผลส่วนตัวนะ คลิปนี้ไม่ใช่การรีวิว ถ้าอยากจะดูรีวิวเนี่ย ช่องอื่นๆทำไว้เยอะมากๆเลยครับ ผมทำไม่ทัน งั้นมาฟังข้อเสียแบบเน้นๆกันเลยดีกว่า ต้องบอกแบบนี้ครับว่าผมเป็นคนที่ดูหนังเอามันไม่ค่อยเป็น การที่ผมจะสนุกไปกับหนังได้ไม่ใช่แค่ฉากแอคชั่นกับงานสร้างที่ตระการตาเท่านั้น แต่ต้องโฟกัสเรื่องบทภาพยนตร์เป็นหลักด้วย ซึ่งสำหรับ Rebel Moon ผมว่ามันยังไม่ใช่ หนังยังไม่สามารถสร้างอารมณ์ร่วมของผมกับหนังได้เลย แม้จะมีเวลาการเล่าเรื่องถึง 2 ชั่วโมงนิดๆ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แต่ด้วยความที่อะไรต่างๆที่มันต้องเล่าเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน บวกกับนี่คือหนังภาคแรกด้วยที่มันต้องปูจักรวาล ปูตัวละคร ปูเรื่องราวความขัดแย้งทำให้ป๋าแซ็ก สไนเดอร์ของเราต้องเลือกว่าจะลงน้ำหนักไปที่อะไรมากกว่ากัน ซึ่งแกก็เลือกได้ดีครับ คือเอาบทไปลงกับตัวละครเอกที่แสดงโดยโซเฟียบูเทล่า แต่ทุกอย่างกลับพังทลายลงอย่างช้าๆครับหลังจากนั้น เพราะว่าตัวละครอื่นๆที่เป็นตัวรองเนี่ยถูกโยนเข้ามาแบบเบาบางจนโดนตัวเอกเนี่ยกลบสนิท แทนที่เราจะได้สนุกไปกับทีมบู๊ระห่ำเพื่อต่อสู้กับเหล่าร้าย Motherworld เรากลับเฉยๆกับความแค้นของตัวละครขาดอารมณ์ร่วมไปเลยครับ เอาจริงปะผมลืมชื่อตัวละครไปแล้วเนี่ยเพิ่งดูมาเมื่อวานเอง ท่ามกลางงานสร้าง world setup ที่แบบยิ่งใหญ่มากๆ น่าสนใจมากๆ จิตใจของตัวละครเนี่ยโคตรจะเบาบาง ถ้าจินตนาการไม่ออกเนี่ยก็ลองไปนึกถึง Guardian of the Galaxy ครับ แต่มันจะเป็นเวอร์ชั่นที่ Star-Lord เนี่ยเด่นตัวเดียว เข้าอกเข้าใจแค่ Star-Lord ตัวเดียว ตัวละครอื่นๆในทีมจืดไปหมดเลย
We're gonna have to fight.
ผมไม่เชื่อว่าการให้น้ำหนักไปที่ตัวละครเอกตัวเดียวเนี่ยมันจะไม่สามารถทำให้ตัวละครอื่นๆเนี่ยมีชีวิตชีวาขึ้นมาได้ เวลาเล่าเรื่องมันมีพออยู่นะครับที่จะทำให้ตัวละครรองในทีมเนี่ยดูมีหัวใจดูมีชีวิตขึ้นมาเล็กๆน้อยๆก็ยังดี แต่อันนี้คือแบบไม่มีเลย แล้วพอเราไม่อินปุ๊บพอมาถึงในจุดที่หนังมันหักมุม ผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ต่อมาคือฉากแอคชั่นต้องบอกว่าผมไม่ได้ติดอะไรนะที่มันเป็น slow motion แต่แอคชั่นเนี่ยมันมีน้อยมากๆ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าจดจำขนาดนั้น มันจืดจนผมงงว่า เฮ้ย นี่แซ็ก สไนเดอร์กำกับนะเว้ย ในระหว่างที่ผมกำลังเบื่อกับการที่หนังเนี่ยมันรวบรวมทีมครับ ไปดาว 1 เสร็จก็ไปดาว 2 ต่อไปดาวต่อๆไปเรื่อยๆ รู้ตัวอีกที เอ้า องค์ 3 แล้ว ตีกันแล้ว ใครจะอยู่ใครจะไป ผมไม่สน เพราะว่าผมเนี่ยไม่อินละ บทสรุปของมันก็คือ เราก็ได้รู้แค่ว่า อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง อ๋อ เดี๋ยวมีภาคต่อนะ โอเค โอเค อารมณ์มันก็จะประมาณนี้ครับ เหตุผลที่ผมไม่ชอบหลักๆเลยก็คือบทภาพยนตร์ การกระจายบทให้แต่ละตัวละครอ่ะ ผมว่ามันยังไม่ผ่านอย่างแรง เราไม่ได้รู้จักกับตัวละครอื่นเลยนอกจากนางเอก พอใครเป็นอะไรขึ้นมา เราเลยไม่อินเลยสักนิด แอคชั่นน้อยไปไหมสำหรับผมผมว่าก็น้อยนะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่รสนิยมของคนดูว่าคาดหวังแอคชั่นมากน้อยแค่ไหน พอผมไม่อินกับบทแอคชั่นเข้ามาเนี่ย ผมก็เลยรู้สึกเฉยๆ แล้วไอ้เทคนิค slow motion ผมก็ไม่ได้ชอบอะไรครับ ผมไม่ใช่แฟนแซ็กสไนเดอร์ คือมันก็เจ๋งดีแหละ แต่ผมไม่อินกับบทไปแล้วไง แอคชั่นก็ไร้ความหมาย ที่สำคัญคือผมดูได้ประมาณชั่วโมงเดียว ช่วงที่มันกำลังรวบรวมทีมกันนี่แหละ ไม่รู้ไปถึงไหนละ ผมหลับครับ ไม่ไหวจริงๆ ตื่นอีกทีก็มาดูต่อ เราก็ตาสว่างขึ้นละ ดูจนจบได้ และนี่ก็คือเหตุผลที่ผมไม่ชอบ Rebel Moon ภาคบุตรแห่งเปลวไฟ ใครที่ชอบผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ใครที่เห็นเหมือนผมบ้างคุยกันได้นะครับ หรือว่าผมเป็นอยู่คนเดียวก็ไม่รู้ สำหรับใครที่ชอบการนำเสนอของจังหวะจะหนังฝากกดไลค์คลิปนี้ไว้คลิปนี้ขึ้นฟีด YouTube มากขึ้น กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆรู้จักกับช่องนี้ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอเกี่ยวกับภาพยนตร์สำหรับคลิปนี้เลอบูวี่เซบูวี่สวัสดีครับ มาแบบสั้นๆได้ใจความ
I could help you. For a small fee, obviously.